ขึ้นโลโก้นกสีฟ้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ข้อความ ความเดิมตอนที่แล้ว
ในเดือนแรกเนี่ยเราจะให้น้องประเมินตนเอง อยากเรียนรู้อะไรบ้าง อยากจะพัฒนาอะไร
ก็อยากฝึกภาษาอังกฤษเพื่อจะต่อยอดในอาชีพต่อไปอะค่ะ
เรื่องของการใช้ PowerPoint
เรื่องสีพื้นหลังหรือว่าแสง แล้วก็เรื่องของการใส่รูปภาพ
เบสจ้องจอคอมพิวเตอร์ ข้อความ เวลาเจ็ดเดือน กับการฝึกงาน บัณฑิตพิการ สิบเอ็ด คน บนทางเท้า คนตาบอดเดิน หญิงนั่งจ้องจอคอมพิวเตอร์ หญิงเดินขากะเผลก ชายจ้องจอคอมพิวเตอร์ ที่ป้ายรถเมล์ ชายตาบอดยืนรอรถ ข้อความ ก่อนเข้าสู่โลกของการทำงานจริง STEP OUT เติมพลังสร้างงาน คนพิการต้องมีงานทำ สาม จุดเปลี่ยน มีนาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนกลางวันตึกสูง ข้อความ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น อันเนื่องจากขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาดใหญ่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ แต่แพร่ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และประเทศไทยได้รับผลกระทบเช่นกัน ในขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันและยารักษาที่ได้ผล
สถานีรถไฟหัวลำโพงไร้ผู้คน ป้ายข้อความ อยู่บ้าน หยุดเชื้อ
ต่อจากนี้ไป มาตรการต่างๆที่รัฐจะออกมาอาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคน ผมขอความร่วมมือ และขอให้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม รวมทั้งปฏิบัติตามนโยบายป้องกันโรคระบาดนี้อย่างเคร่งครัด
ข้อความ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคระบาด ผู้เข้าร่วมโครงการจึงต้องทำงานจากที่บ้าน
ได้ยินไหมเบน สวัสดีจ้าเออโอเค ฮัลโหลฮัลโหลขิมได้ยินเปล่า
เอียงจอไปอีกเนาะ อย่างนี้เห็นปะคะ
อ่ากดกดลงมาอีกนิดนึงตอนนี้จะเห็นแค่หัวแล้ว
ฮัลโหลครับได้ได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินครับเบสเบสเปิดรบกวนเบสเปิดกล้องด้วยครับผม
หน้าจอโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่อยๆปรากฏภาพ เบน ขิม เบส รื่นนุ่น
นี่ครับ
น้ำค้าง
ฮัลโหลครับพี่เลื่อนครับ
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
ครับผมอ่ะ
ได้ยินไหมคะพี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับ อ่ะพร้อมจ้าห้าสี่สามสองหนึ่งได้เลยการทำงานที่บ้านวันแรกมันมันมีอุปสรรคหรือว่ามันมีข้อจำกัดหรืออะไร
ถ้าอุปสรรคก็จะเป็นเรื่องของการเข้าถึงโปรแกรมออนไลน์ค่ะ
ผมรู้สึกบ้านมันบ้านมันไม่เหมาะกับการทำงานครับสองก็คือ meeting กันบ่อยๆเนี่ยมันมันส่งผลกระทบกับการทำงานครับซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมค่อนข้างใหม่อะกับการทำงาน
การทำงานที่เป็นลักษณะนี้ทำให้การทำงานเนี่ยมัน ยากขึ้นหรือเปล่า ก็ค่อนข้างกังวลว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่เราคาดหวังไว้อะมันจะเป็น มันจะมันจะไปสู่เป้าหมายได้ยังไง
การ work from home เนี่ยไม่ใช่แค่อุปกรณ์มี แต่น้องสามารถมีวินัยและทำงานได้ และผลสุดท้ายเลยก็คือยังทำงานและตอบโจทย์
หน้าจอโปรแกรมการประชุม จินรัตน์
สุดท้ายที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้าถ้าทุกอย่างกลับมาปลอดภัยแล้ว เอ่อ เราสามารถทำงานที่สำนักงานได้มากยิ่งขึ้น ก็จะพาน้องอะค่ะไปสมัครทำงาน ฝึกงานในโครงการเจ็ดเดือนต้องมีไปฝึกงานด้วยในบริษัทเนี่ยค่ะก็เป็นขั้นตอนต่อไป อาจจะมีผลกระทบว่าเวลาของการฝึกงานอาจจะไม่ได้เต็มเหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้สองเดือน อาจจะหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อันนั้นจะเป็นผลกระทบจากตัวเวลาที่เรายังไม่ทราบว่าโควิดจะจะปลอดภัยให้เราออกมาทำงานได้เมื่อไหร่
พระอาทิตย์ขึ้น
ผู้ชมมาดูข่าวดีกันหน่อยนะฮะที่ประชุมสบคชุดใหญ่ก็คลายล็อกเฟสสี่นะครับเริ่มมีผลวันจันทร์นี้เป็นต้นไป
หลังจากที่มีมาตรการการผ่อนคลายกิจการหลายประเภทรวมถึงพี่น้องประชาชนก็เริ่มกลับมาทำงานที่บริษัทได้ตามปกตินะคะ
บนทางเท้าอาร์มใช้ไม้เท้าเดินไปข้างหน้า รถไฟฟ้าแล่นไปบนราง บนทางเท้าผู้คนเดินไปข้างหน้า
ตอนที่กลับมาทำงานเราก็จะมาทำงานในออฟฟิศสองวัน ทำงาน work from home ต่อที่บ้านอีกสามวัน สิ่งที่เราเตรียมไว้ แล้วก็สิ่งที่เราพัฒนาน้องเริ่มเห็นศักยภาพ
ข้อความพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอาข้าวมาปะเนี่ย
ในรถแท็กซี่
งั้นซื้อขึ้นเสือซื้อขึ้นไปก็ได้
อาร์มและเบสนั่งที่เบาะหลัง
กลับไปทำงานไม่เครียดไหม
ทั้งสองพูดคุยกัน
โอ้ยไม่เขาไอ้ทรายงานเยอะอะ
รถแล่นผ่านตึกสูง ในสำนักงาน เบสนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ใส่หูฟัง
อืมก็คือจะปีแต่ละปีแต่ละคณะจะเปิดไม่เหมือนกัน
ตามโครงการแล้วเนี่ยเดือนที่
อ๋อ
สี่ ห้า หก น้องต้องไปฝึกงานองค์กรภายนอก ช่วงโควิดเนี่ยทำให้เราไม่ได้ไปฝึกงานข้างนอกจริงๆ
ที่โต๊ะ น้ำค้างยืนคุยงาน
ถ้าถามว่าผิดหวังไหมที่ไม่ได้ไปทำงานข้างนอก ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะเราเห็นสถานการณ์อยู่แล้ว ก็เลยนับงาน center ที่มูลนิธิเป็นงานที่ใช้ในการฝึกงาน Work from home กลับมาเนี่ยสถานการณ์แย่ลงบริษัทเองก็แย่ บริษัทเนี่ยเลิกจ้างงานคนก็เยอะ ฉะนั้นคนที่จะทำงานปกติเขายังไม่ได้ทำเลย แล้วเราจะไปฝึกงานข้างนอกยิ่งเป็นคนพิการด้วยก็ ก็ยาก
ในสำนักงาน น้ำค้างเดินนำทางคนตาบอด
น้ำค้างก็ฝึกเป็นผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์คอยกำกับดูแล เขาเป็นคนเซตตารางเวลา ใครจะเป็นคน moderate ใครจะเป็นคน note taker
เขาก็จะ observe ว่าคนนี้ยังไม่ได้มีงาน เพราะฉะนั้นต้องไปเพิ่ม โอ เจ ที ให้กับใคร เขาเคยมีประสบการณ์นั้นแล้ว คราวนี้เขาเป็นคนดูน้องคนอื่น
อ่าฮะก็อาจจะรับที่ที่เราขอบัณฑิตไปได้แล้วทางดี
ที่โต๊ะอาร์มนั่งพิมพ์งานและคุยโทรศัพท์
เอส เอส นี่คือได้ทำกิจกรรมอะไรช่วยเหลือคือกิจกรรมของ ดี เอส เอส ณตอนปัจจุบันนี้ประมาณไหนบ้าง
ได้ฝึกงานรับผิดชอบหน่วยงานช่วยเหลือคนพิการ เขาเรียกว่าหน่วยงาน ดี เอส เอส เป็นหน่วยงานที่ support การทำงานของคนพิการของมหาวิทยาลัยต่างๆ งานของผมก็คือจะเป็นตัวประสานงานครับ เพื่อที่จะเราจะไปทำโครงการร่วมกับเขา
ที่โต๊ะอาร์มนั่งประชุม อาร์มเขาต้องการทำงานในศูนย์บริการนักศึกษาพิการในมหาวิทยาลัย
งานอะไรเงี้ยนะตอนเนี้ยพอใกล้ๆจะจบอะเรามีความมั่นใจขนาดไหน
สิ่งที่ต้องการ
เขาก็ออกแบบเป็นชุดความรู้ชุดทักษะที่เขาจะไป
อยากจะสื่อให้เขาเห็นนะครับโครงการไอ
upskill น้องๆ
ดับเบิลยู อ่ะ
ในห้องประชุมเบสนั่งพูดคุย
สวัสดีครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนนะครับพี่เป็นที่ชื่อพี่เบสนะครับเป็น เอช อาร์ หรือว่าฝ่ายบุคคลของบริษัท Business
เบสเนี่ยทำงาน
เอ่อ Services Alliance จำกัดนะครับ
on the job training ของเขาคือตัว end to end เพื่อจะสรรหาคนพิการตอบโจทย์บริษัทไปสัมภาษณ์งาน
งั้นถามเพิ่มเติมหนึ่งปัจจุบันน่ะเราใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อหลักในการใช้ชีวิตในการทำงานใช่ไหมครับเราคิดว่าเรามี hard skill หรือว่าเรามีสื่อเทคโนโลยีในการทำงานอะไรบ้างครับอย่างผมเนี่ยผมก็มาจากหนึ่งในกระบวนการของ end to end บางทีก็จะเข้าไปดูก่อนว่าเออใครบ้างที่ยังว่างงานอยู่สถานะว่างงานอยากเปลี่ยนงานทำงานแล้วศึกษาอยู่ ก็ดูคนเหล่านั้นเพื่อมากรองว่าเขาต้องการพัฒนาอะไรทำไมเขาอยากเปลี่ยนงานและเขาศึกษาอยู่เขาอยู่ปีไหนแล้วถ้าอยู่ปีสี่โอเคส่งส่งเขาไปทำงานเลยหรือว่าส่งเขามาพัฒนาใน intern ดี
ในห้องทำงานอาร์มยืนกดโทรศัพท์ เบสนั่งจ้องจอคอมพิวเตอร์และพิมพ์งาน
พี่มีนาเบส
เดือนที่สี่ของเราเราจะมีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของเตรียมความพร้อม
นะครับ
เตรียมเขียน ซี วี เตรียมไปสัมภาษณ์งาน
พี่จะขอเริ่มจากเรื่องของการ การสัมภาษณ์แล้วก็คำถามที่ต้องใช้ในการสัมภาษณ์ก่อน
ข้อความอบรมสัมภาษณ์งาน
แล้วหลังจากนั้นพี่ออมจะเข้ามาเพิ่มเติมให้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม สร้างความมั่นอกมั่นใจแล้วเดี๋ยวเราจะทดลองสัมภาษณ์จริง
ในห้องประชุมนุ่นนั่งเขียนงาน น้ำค้างนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เบสก้มหน้ากดโทรศัพท์
ช่วงเนี้ยผมคิดว่าผมมีความมั่นใจ โดยเฉพาะกับการสัมภาษณ์งานครับ
ถ้าสมมติว่าถามเรื่องของความมั่นใจ ก็มั่นใจขึ้นกว่าแต่ก่อน พอเราทำงานได้ทำจริงๆแล้วก็ก็มั่นใจอะเพราะเราทำได้
ตอนกลางวันตึกสูงบนทางเท้า เบสเดินใส่หูฟังเดินไปข้างหน้า
ออกไป
อาร์มเดินไปข้างหน้า
ทำอะไร ที่ฉันจะมีค่า
ที่สถานีรถไฟฟ้าน้ำค้างขึ้นบันไดเลื่อน
อย่าเสียใจ เราเกิดมาอย่างน้อยต้องทำได้
บนทางเท้าเบสใส่หูฟังเดินไปข้างหน้า
ขอโอกาส
น้ำค้างเดินขึ้นมาที่สถานีรถไฟฟ้า
มันต้องมีสักวันที่เราจะไปถึง
อาร์มใช้ไม้เท้านำทางเดินไปตามทางเชื่อมบนสถานีรถไฟฟ้า
โลกมืดมน ภายในใจของฉันมันสว่าง หากหน
อาร์มใช้ ไม้เท้าแกว่งไปข้างหน้าทางซ้ายและขวา ค่อยๆก้าวเดินไปทีละก้าว อาร์มยิ้มเดินไปข้างหน้า บนรถเมล์ เบสนั่ง เงยหน้าขึ้นมายิ้ม ข้อความ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทดลองสัมภาษณ์งาน
นะคะชื่อเล่นชื่อออมพี่ก็ดูแลในส่วนของเอ่อหาจัดหาพนักงานนะคะให้กับทางองค์กรน้องเบสสมัครมาคือจะเป็นตำแหน่งพนักงานฝ่ายบุคคลนะคะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มคำถามเลยพี่อยากให้แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
My name is Best นรวัฒน์ ตาเวทีนะครับ um, I'm graduate uh, Political Science ธรรมศาสตร์ University.
When can you start the job if you successful?
ทดลองสัมภาษณ์งานที่ วี โอ เอส International
Anytime.
อาร์มนั่งที่โต๊ะ
Anytime. Okay, that's good. That's good. Yeah.
ขิม
So explain a little bit more on that, how you come up with the objective and so on.
Okay. If we will start one project, first of all, we have to identify the problem.
Yes, very good.
Uh-huh.
เบนมองว่างานจิตอาสาเพื่อการพัฒนาค่ะ มีความสำคัญยังไงกับสังคมไทยนะคะ
Mm.
Uh, anything else?
Your experience?
Okay, um, my experience, um, um, internship, um, Social Innovation Foundation, four months, um, um,
เนื่องจากตำแหน่งนี้เนาะต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วยอะค่ะค่ะ เราก็อยากจะขออนุญาตสลับการสัมภาษณ์เนาะเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เล็กๆน้อยๆอ่ะคราวนี้คำถามแรกของพี่เนาะพี่อยากจะรู้ว่า why are you interested in this role and why this organization?
Oh, because I uh, uh, I am interested in Pan social enterprise because their work about anti-corruption
Mm-hmm.
and
Great.
uh,
น้ำค้างนั่งในห้อง น้ำค้างยิ้มทำหน้าครุ่นคิด ตึกสูงตอนกลางวัน คนนั่งกอดหมอน มือวางบนหมอน นิ้วโป้งและนิ้วชี้เขี่ยกันไปมา ที่ริมหน้าต่าง น้ำค้างนั่งมองออกไปข้างนอก
สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอคือการถามเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ เป็นคำถามที่ตอบยาก ถ้าเขาถามเรื่องของความสามารถหรือคุณสมบัติในงานนั้นจริงๆอะเราก็จะตอบไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้ เหมือนเราไม่รู้จักงานนี้ดีพอ เป็นบทเรียนที่ว่าเราต้องรู้จักงานที่เราจะไปสมัครดีพอก่อนที่เราจะไปสมัครจริงๆ
ที่ตึกสูง บันไดวนหลายชั้นลงไปด้านล่าง เบสยืนกอดอกก้มหน้า
ผมพูดเลยผมให้ความกลัว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทุกคนมีความกลัวครับ กลัวว่าจะไม่ได้งาน
ในสำนักงาน อาร์มนั่งที่เก้าอี้
การไปครั้งนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะเตรียมตัวในการตอบคำถามให้มันมีความกระชับและตรงประเด็นได้เร็วเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอ
ก็น่าจะเป็นบทเรียนนะว่าถ้าจะไปหางานต้องหางานให้ตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ มันก็ทำให้เขาได้ฝึก เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้รู้ว่าเขาเองเขายังขาดอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นตอนไปสัมภาษณ์จริงๆเขาก็น่าจะมีความพร้อมมากขึ้น
ที่โต๊ะจินรัตน์นั่งพูดคุยกับขิม ท้องฟ้าพระอาทิตย์ส่องแสงมีหมู่เมฆค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านไป ในห้องประชุมอภิชาติประธานมูลนิธิ
ผ่านไปครึ่งทางแล้วเนาะช่วงนี้เป็นช่วงท้าทายเป็นพิเศษนะปีไม่มีโควิดก็ยากแล้วนะปีมีโควิดเนี่ยนะครับอะไรก็ก็ท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมนะในภาวะที่ลำยากลำบากแบบนี้ แต่ภาวะแบบนี้มันก็ช่วยให้เราแกร่งขึ้นกว่าปกตินะ แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปตลอด ปีนี้เชื่อว่าอัตราการจ้างงานคนพิการที่สนับสนุนบริษัทเนี่ยจะลดลงนะเพราะว่าธุรกิจนี่ลดลงหมดการจ้างงานทั่วไปลดลงแน่นอนพอจ้างงานทั่วไปลดลงสัดส่วนจ้างงานคนพิการลดลงโดยโดยโดยปริยายแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งซึ่งเราต้องเผชิญเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยผมก็เตรียมใจแล้วก็บอกให้ทุกคนเตรียมใจไว้นะแต่ความจริงก็ยังเป็นความจริงเนาะ ความจริงก็คือว่าการการที่มูลนิธิสามารถเชื่อมโยงให้โอกาส มีงานทำไปสู่คนพิการทั่วประเทศหลายพันคนเป็นเวลา หกปีที่ผ่านมาความจริงปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตคนจำนวนมากดีขึ้นแต่เราก็รู้ว่าเราเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ถ้านับเดือนน้องก็จะเหลืออยู่ประมาณสองเดือนคือแปดสัปดาห์เท่านั้นที่เหลืออยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่ห่วงก็คือว่าเขาจะมีความชัดในการไปหางานหรือยัง เพราะฉะนั้นเราก็จะถามน้องว่ามีอะไรที่น้องยังอยากจะพัฒนาและน้องยังไม่ได้พัฒนา ตัวเขาเองต้องเป็นคนรีบขวนขวาย
ในห้องทำงาน น้ำค้าง ขิมนั่งหน้าคอมพิวเตอร์
สิ่งที่หนูกลัวนะ ไม่ได้กลัวว่าไม่มีงานทำแต่กลัวทัศนคติขององค์กรที่เห็นว่าเป็นคนพิการอะศักยภาพอาจจะน้อย ต่อให้เราเป็นเลือนลางก็จริง เขาก็อาจจะคิดว่าถ้ามันมองไม่เห็นก็ทำโน่นทำนี่ไม่ได้ หรือทำได้ช้าอย่างเงี้ย แล้วการหางานของหนูคือ หนูจะพยายามหาเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือน แต่มันก็ต้องมีจุดสิ้นสุด ความคิดของหนูคือ เป็นไปได้ที่เราจะได้สัมภาษณ์งาน และเป็นไปได้ที่เราจะไม่โดนเรียกสัมภาษณ์เลย เราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าทำไม เพราะอะไรอย่างเงี้ยหาสาเหตุให้ได้
เบสยืนก้มหน้ากอดอก
มันเป็นความท้าทายอย่างมากในการที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งขั้นครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องได้บริษัทใหญ่ๆดีๆนะครับแต่แค่คิดว่าถ้าเรามาขนาดนี้แล้วอ่ะเราพัฒนาขนาดนี้แล้วอ่ะแบบ มันมันมันเลยคำว่า เลยคำว่าที่ที่จะกลับไปจุดเดิมแล้วครับ ก็คิดว่าต้องต้องได้ครับสักที่หนึ่งครับ
ที่โต๊ะ เบสนั่งก้มหน้าไปใกล้จอคอมพิวเตอร์พิมพ์งาน
ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิการหรือไม่พิการมีผลกระทบกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ โครงการเนี่ยจะเสริมศักยภาพให้มีความพร้อม โครงการจะ ช่วยชี้ช่องทางว่าจะไปหางานที่ไหน โครงการก็จะช่วยเตรียมความพร้อมให้ไปสัมภาษณ์ แต่เราตกลงแล้วก็เข้าใจกันว่าเราไม่สามารถจะ ไปกำหนดหรือ ยืนยันได้ว่าจะได้งานหรือไม่ได้งาน
ในห้องประชุมจินรัตน์และคนพิการ ข้อความตัวอย่างตอนต่อไป
ถ้าเรากลับไปทบทวนแผนโครงการ ไอ ดับเบิลยู Working Center น้อง Internship เนี่ยเจ็ดเดือนของเราเนี่ยในช่วงเดือน หก เดือน เจ็ด เนี่ยค่ะ เริ่มต้องเตรียมไปสัมภาษณ์งาน ต้องไปอบรม ต้องเตรียมสัมภาษณ์งานยังไงทำ job search ทำอย่างไรบ้าง ในตามแผนจะเป็นเช่นนี้ หลังจากนั้นเดือน เจ็ด ก็จะเป็นเดือนที่ต้องรีบ ขวนขวายหางาน
คือหนูต้องทำ Google Form ในความคิดหนูนะ อย่างเราเนี่ยเหรอจะทำได้
ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเนาะ
ทำมันขึ้นมาทำไมวะ ก็เหมือนวิจัยปกติเราทำมาแล้วก็ปิดหนังสือเก็บ
ขึ้นโลโก้ Smile Riders เครดิตขอบคุณผู้ร่วมรายการ ขึ้นโลโก้ มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม โลโก้ Inclusive workplace ขึ้นโลโก้นกสีฟ้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์